ไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ก็แค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไป ก็ฉันเองมันเป็นในตัวปัญหา ถ้าไม่ทักเธอไปมันจะไม่เป็นแบบนี้เลยไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ก็แค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไป ก็ฉันเองมันเป็นในตัวปัญหา ถ้าไม่ทักเธอไปมันจะไม่เป็นแบบนี้เลย เอ้ยอยากย้อนกลับไปในตอนที่ฉันกำลังจะทักบอกให้ตัวเองนั้นหยุดสักพักบอกให้ไม่รักเอาละไม่ทักดีกว่าบางทีก็เหนื่อยบางทีก็ท้อเอาละอยากง้อพอดีไม่พร้อมความผิดของฉันมันยังมาตัวที่เราไปสร้างปัญหาตนกะโง่ของฉันที่มันดันเชื่อคนง่ายไปรักคนง่ายไปหลงคนง่ายเอาละคือแบบว่าใจฉันง่ายไปยิ่งรักยิ่งหลงยิ่งทำเธอเหลิงยิ่งมาให้ความหวังสุดท้ายมันพังนึกถึงความหลังคือแบบว่าเธอนั้นได้ใจ แค่เพียงแต่เป่าหูแค่เพียงแต่ส่งยิ้มแค่เพียงแต่จ้องตาแค่เสวนาเท่านั้นเองแค่เพียงแต่เป่าหูแค่เพียงแต่ส่งยิ้มแค่เพียงแต่จ้องตาแค่เสวนาไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ก็แค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไปก็ฉันเองมันเป็นในตัวปัญหา ถ้าไม่ทักเธอไปมันจะไม่เป็นแบบนี้เลยไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ก็แค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไปก็ฉันเองมันเป็นในตัวปัญหา ถ้าไม่ทักเธอไปมันจะไม่เป็นแบบนี้เลย เรื่องราวมันเกิดเพราะฉันให้ฉันได้เป็นคนแก้ไขเอง ก็รู้ว่ามาทีหลังก็เลยต้องถอยก็แค่นั้นเอง โชคดีแค่ไหนที่ได้คุยกันแค่นี้ก็พอใจ มันคงจะถึงเวลาของฉันก็เลยต้องหายไป แค่เพียงแต่เป่าหูแค่เพียงแต่ส่งยิ้มแค่เพียงแต่จ้องตาแค่เสวนาเท่านั้นเองแค่เพียงแต่เป่าหูแค่เพียงแต่ส่งยิ้มแค่เพียงแต่จ้องตาแค่เสวนาเท่านั้นเอง See you, my dear.